ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลิปรุ่นใหม่ล่าสุดของ meilinda จ้า เป็นลิปกลอสที่มาได้
ตรงเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ
อย่างนี้เลย คือฉันอยากได้ลิปกลอสอยู่แล้วนางออกลิปกลอสมา เดี๋ยวจะไปสวอชสีให้ดูนะคะ เป็นยังไงไปดูกันจ้า สำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe นะคะ กดเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะคะ subscribe ให้หน่อยนะคะ จะแสนแล้วเธอ ฉันอยากได้โล่ YouTube สักที มาที่ลิปรุ่นใหม่ของ meilinda ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นลิปกลอสเพียวๆเลยนี่แหละ เขาออกมาทั้งหมดอะหกสี แต่จะว่า หก สีเลยไหมก็ไม่ถูกนะคะ ที่จริงนางออกมา เจ็ด สี แต่มีสีหนึ่งอะก็คือสีเนี้ยเป็นกล่องโฮโลแกรมนะคะ เป็นสีใสๆ ไม่มีสี งั้นบอกใหม่ได้ไหมว่านางออกมาทั้งหมด เจ็ด สี ซึ่งรุ่นเนี้ยมีชื่อว่า Sugar Coating Gloss คือเหมือนกับแบบเอาน้ำตาลมาทาปากเลย ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป้ใช้ลิปรุ่นนี้ทาทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยทีเดียวเป็นสีเดียวเลยนะคะ ก็คือสีศูนย์สามสีนี้ถ้าใครชอบลุคแบบเออใสๆอะไรอย่างเงี้ยสี่ศูนย์สามก็จะได้แบบนี้เลยกลอสตัวนี้เนี่ย back to basic มากๆ ก็คือเราคาดหวังอะไรจากกลอสก็คือมันคือกลอสเลยทุกคน แต่สิ่งที่เป้ไปลองมาแล้วเป้ชอบคือกลิ่นนางหอมแบบมันเป็น lollipop เลยอะกลิ่นมันแบบกลิ่นกลิ่นลูกกวาดอะกลิ่นลูกกวาดที่เป็น lollipop อะเธอคือกลิ่นมันหอมมากชอบกลิ่นนี้มากถูกโฉลกกับกลิ่นนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าเนื้อลิปเนี่ยเป็นยังไงมาฉันเคาะให้ฟังเลยนะเนื้อลิปนี่ฉันไปสวอชมาให้ดูแล้วนอกจากสวอชเนี่ยเป้ลองใช้มาแบบนางเนี่ยจะมีความเป็นเนื้อกลอสใสๆเป้จะลองให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นสีศูนย์หกชื่อ Candy Apple เนื้อกลอสของนางนะคะ แม้ว่าสีจะชัดมาก แต่ว่ามันมีความเป็นกลอสใสๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการปกปิดปากดำอ่ะนางไม่สามารถทำได้ในคนที่แบบปากดำมากหรืออะไรยังไงนะ แต่ถามว่าให้ลุคใสไหมก็คือลุคใสฉ่ำเวอร์ฉ่ำมงแบบนี้ แล้วเนื้อเนี่ยเป็นกลอสที่ติดแน่นอะแต่เพื่อนๆต้องแยกระหว่างติดแน่นกับติดทนก่อนนะ ติดแน่นคือแบบมันเหมือนตอนทา มันจะแอบเหนียวมีแรงหนืดด้วยทุกคน มันเหมือนหนืดมากเหมือนแบบเหมือนเราเอาแบบน้ำตาลไป caramelize แล้วแบบเอามาทาปากจริงๆอะมีความแบบเออตรงชื่อรุ่นเวอร์ มีความเหนียว แต่พอทากับปากปุ๊บมันลื่น คืองงมากเนี่ยเห็นปะ ใช้คำว่าติดแน่นแต่ไม่เหนอะเนื้อกอสอะติดกับปากเราทั้งวันเลยแต่ถามว่าสีติดทนไหมก็คือไม่ทนนะคะไม่ต้องถึงขั้นไปกินข้าวค่ะแค่ใส่แมสก็คือหลุดแล้วอะดูสีนี้นะทำให้ดู คือมันหลุดหลุดคือหลุดแล้วก็ไม่ได้ทิ้งเนื้อติ้นเอาไว้นะอันนี้แค่โปะยังไม่ได้ถูใช่ปะแต่พอถูฟุบ เห็นความมันวาวปะตรงเนี้ยยังมีความรู้สึกว่าเออนางเคยมีกอสอยู่อะแต่ว่านางหลุดออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะคะรุ่นเนี้ยคือแบบโคตรเป็นกลอสที่ธรรมดาแต่มาได้ตรงเวลาจังหวะชีวิตพอดีเพราะว่าช่วงเนี้ยแฟชั่นก็คือทาปากเยิ้มทาแก้มเยิ้มแบบนี้แล้วแบบถ่ายรูปปังเวอร์บอกตามตรงว่าเป้ชอบเนื้อแบบนี้เฉยเลยว่ะ <laughs> แต่รุ่นนี้นะใครที่จะเอามาทาตาแก้มปากแบบเป้นะคะตาเนี่ยไม่เหมาะเหมาะกับการที่แบบอยากได้อายแชโดว์ที่แบบติดแน่นก็เลยลงกลอสตัวนี้ก่อนแล้วลงอายแชโดว์อีกทีอะถึงจะเหมาะแต่เธอดูข้างนี้ดิเนี่ยดูเห็นปะ มันรวมแบบ cushion รวมรองพื้นของเราเป็นชั้นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลิปตัวนี้ใช้ได้แค่แก้มกับปากเท่านั้นตาก็คือไม่ได้อะไรที่แบบมีเป็นชั้นตาพับอะไม่ได้เลย และก็ gloss นี้นะคะทาไปรู้สึกว่าเออปากชุ่มชื้นทั้งวันเลยว่ะเขาน่าจะใส่สารบำรุงมาเยอะอะคนปากแห้งนะแนะนำตัวนี้เลย Sugar Coating Gloss นะคะส่วนราคาเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตอนนี้เขามีโปรนะคะขนาดลิปเนี่ยสี่มิลลิลิตร ปกติเนี่ยลิปราคาแบบนี้จะประมาณสามมิลลิลิตรนะคะแต่นี้ให้มาอีกหนึ่งมิลลิลิตรเป้มีความคิดว่าเออให้มาเยอะก็ดีเพราะว่าตัวเนี้ยด้วยความที่สี pigmented อะเจ้มจนแต่ไม่ปกปิดปากดำเลยเราก็เลยต้องแบบเออทาเยิ้มๆให้มันเยอะๆนิดนึงเพราะฉะนั้นแถมปริมาณลิปมาคือเป็นอะไรที่ดีงามและมาพูดถึงสีเลยดีกว่าอันนี้คือเป้ไปสวอชที่แขนมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกสีเทียบกันสีใสเลยเนี่ยมีชื่อว่า Crystal Clear เป้มีความคิดว่าเฮ้ยสีเนี่ยเป้จะต้องได้ใช้บ่อยเพราะว่าเป้ชอบทาลิปสีนูดแล้วก็หากลอสใสๆอ่ะมาทาทับให้มันมีความแบบ จึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยชอบสีนี้เป้ต้องชอบแน่ๆแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะคะยิ่งสายฝอยิ่งชอบแน่ๆแล้วมาสีศูนย์หนึ่งนะคะ Honey Glaze สีก็คือแบบเหมาะกับชื่อมากๆคือสีนี้ความแบบอมน้ำตาลเล็กๆนะคะทาสีนี้แล้วรับรองว่าฝอก็ได้หรือจะเป็นสุภาพแบบผู้ดีหรือจะเอาไปแข่ง Miss Grand เป็นนางงามเลยก็ได้ส่วนสีศูนย์สองเนี่ยสี Rose Jelly นะคะเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องชอบสีนี้เพราะว่าเป้ก็ชอบสีนี้เหมือนกันมีความโอรสเจ้มจนจิ๊ดๆเหมือนอารมณ์แบบ คนแตกไว้สาวทาแล้วแบบสวยไปหาคู่สีนี้คือเลิศส่วนสีศูนย์สามนะคะ ชื่อว่า Raspberry Syrup ก็คือเป็นสีที่เป้ทาอยู่ เป็นสีที่ทาแล้วลดอายุมากๆ หน้าเด็กมากๆ เหมาะกับพวกแบบน้องๆเด็กๆ หรือคนที่มีอายุแบบเราที่แบบอยากจะทาแล้วแบบหืม ได้ลุคแบบนี้ I'm a Barbie girl อายุ สามสิบ แต่หน้า สิบห้า อะไรเงี้ย ควรจะเป็นสีศูนย์สาม สีศูนย์สี่นะคะ อ่านไม่ออก Marmalade Jam มันแปลว่าอะไรอะแต่เป็นสีที่สวย เป็นสีอมส้ม ทานอันเนี้ยรับรองว่าหน้า bright หน้าสดใส ดูสดใส แฟชั่นก็ได้ ดูผู้ดี ไม่ว่าจะสีผิวไหน เป้ว่าทาสีนี้แล้วรอดแน่นอน แล้วมาสีศูนย์ห้านะคะ ชื่อสี Caramel Almond สีแบบน้ำตาลจัดเลยอะย้ำนะว่าคนที่แบบแต่งหน้าสายฝอเท่านั้นน่ะถึงจะแต่งแล้วจึ้งเพราะทาแล้วเหมือนเราเอาสีน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายแท้ๆมาทาปากเลยอะเออสีคาราเมลอะแท้ๆมาทาปากเลยอะเป้ลองทาดูกับหน้าสดรู้สึกแบบโอ๊ะไม่จึ้งว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าวันไหนแต่งสายฝอแกเจอกันสีนี้ส่วนศูนย์หกสีสุดท้ายนะคะสี Candy Apple สีนี้ก็เป็นสีแดงอีกที่คาดว่าจะต้องฮิตที่สุดในบรรดาลิปทั้งหมดทุกตัวเพราะสีแดงอิฐเป็นอะไรที่เกาหลีเกาใจทาแล้วรอดทุกสีผิวสีนี้ต้องขายดีที่สุดในโลกล่าโอเคเรารีวิวสีประมาณนี้นะคะถ้าใครแบบเออยังเลือกสีไม่ได้ไปดูสวอชหลังท้ายคลิปได้นะคะเดี๋ยวไปจะสวอชให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งหน้าลุคประมาณนี้แบบเออวันนี้แต่งหน้าไม่ค่อยจัดด้วยดิ <laughs> คือแบบมีแค่นี้จริงๆอะถ้าเราแบบแต่งหน้า everyday look แบบนี้ทาลิปสีนี้สีนี้จะเป็นยังไงไปดูจ้าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้เป้ไปแล้วจ้าบาย อย่าลืมนะควรดูคนละสามรอบเป็นต้นไปส่งการบ้านด้วย